อุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ภูมิ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่ภูมิปาดกอย่าเลย
ได้
อย่านะหนูก็ปาดได้เหมือนกันนะ
มับ เฮ้ย
เอ้ยแต่ละคนมีปืน
อะไรวะเนี่ย
แต่ละคนมีปืน ได้ไปสองแล้ว ได้ไปสองแล้วเหลืออีก 5 คน สวัสดีครับ
หลายหลาย เป็นคนดีหรือเปล่า
ผมเป็นเอ้ยทำผมเป็นคนดีเสมอมา ต้องทำไปที่ไหนอ่ะ
โอเค ไปด้วย
อ๋อลงท่อ อุ้ย
อ่า
น่ากลัวว่ะ
อ่า อ่า
อะไรอ้าวเฮ้ย
โอ้เว้ยมันมาอึแล้วมันใกล้นี่เอามายัดไว้ในท่อไว้เอ
แย่เหอะ
ดูดิ
โอ้โหแย่จริงอย่างนี้แย่จริง
มันไม่น่าเรียกว่าเอือแล้วนะอันนั้นน่าจะเรียกว่าท้องเสีย
จริง <laughs> ทางขึ้นมันอยู่ไหนวะ อย่า
ทาง
โอ้กว่าจะหาทางขึ้นเจอ เอ๊ะ กูเพิ่งขึ้นมาเองนะ เหลือแค่ พี่กระซวก เหลือแค่พี่กระซวก
ฮะ
เอ้ย
อะไรวะเนี่ย มันคือ
ไม่ครับ
มีคนทำอยู่เหรอกดไม่ได้อะ
เขากูทำอยู่เมื่อกี้กูทำเสร็จแล้ว เฮ้ยทางขึ้นอยู่ไหนอะทางขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้นมันอยู่ไหนเอาอยู่นี่
มีนกพิราบทุกคน
ข่าวมีข่าว
ไม่โอ๊กตาย
ใคร
ข่าวมีข่าว
ว่าไงครับ
ไอ้เกสบอกว่าถ้าทันเดี๋ยวมาบอกเพื่อนอยู่นั่นแหละครับ
ไม่รู้ว่าข่าวเกี่ยวกับไอโอ๊กตาย
ไม่เกี่ยวกับเกย์ ฮะ
ใครใคร
เดี๋ยวนะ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 ใครนะ
ไม่นึกว่าเกี่ยวกับไอโอ๊กตายขำเลยสิ
ไม่ใช่
ไอ้เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ไอ้น้องชาย
เพื่อน
เสียง
เรา
เจอใครมา
พี่ว่าเองต้องไปกินน้ำผึ้งมะนาวอ่ะพาย
เจอใครมา
อ่าเอาอย่างนี้นะผมมีข้อมูล
เอา
ว่า
พายอ่ะเจอกับผมแล้วก็เจอกับเอที่ท่อน้ำ
ไอโอเว่นเป็นมีโอเว่นเป็น
เออแล้วล่าสุดก็ตอน
<laughs>
พายมึงโดนซื้อตัวละ
ล่า ล่าสุดอ่ะล่าสุดมีพายมีผมมี
ใช่เหรอวะ
ภูมิแล้วก็
มีกูด้วยเหรอ
ใครวะ พลอย
แล้วก็มี
โอ้โหขยันพายด้วยไงเราอะ
พี่ปอย อีกคนนึงเปล่า
<laughs>
อ๋อพอพี่ปอย
โอ้กูเรียกพี่พลอยตลอดเลย
อ่าพี่ปอย
เฮ้ยอยากได้ยินเสียงตัวเองอ่ะใครก็ได้อัดคลิปไว้ที
ก็ยังไม่ทันได้พูดเลย
ใครก็ได
ไอ้เหี้ยไม่เหมือนเสียงไอ้นี่เลยอ่ะไอ้เนี่ยไอ้มดอ่ะไอ้มดใน
้
VR โซอ่ะ
ไอ้เหี้ยบอยเหรอ What the fuck
เอ้ยบอยบอย
บอยเออใช่ใช่บอยบอยบอย
ช่วยกูด้วย
ว้าย
แล้วผมอยู่กับฆาตกร
ไอโอเว่นนี่แหละ
โอเว่น
พี่ภูมิ พี่ภูมิหรือเปล่า
หืม ว่า
พี่ภูมิหรือเปล่าที่เป็นคนทำให้ผมเสียงเป็นอย่างนั้น
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ โอ้โหพี่จะทำอย่างนั้นกับน้องชายสุดที่รักของพี่ได้ยังไงกัน
ถ้าเป็นพี่
แล้วก็แล้วไปผมนึกว่าเป็นพี่แล้วอีก ผมตกใจทำไมทุกคนขำอะไร
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมพี่จะมาปาดหนูเหรอคะ
อุ้ย ทำอะไรครับพี่ พี่ทำอะไรอ่ะเอ้ย
อืม
อย่าปากู
ทำไมไอ้ เรียกกูแล้วก็ตกใจ
<laughs> กู
ไม่พาย
อยู่ก็ขยับกูนึกว่ามึงใจนี่ซะหน่อยจะปากู
แล้วมีใครอัดเสียงบ้างเนี่ย
เฮ้ยเป็ดคือตัวอะไรนะ
ตอนแรกอะคือ
เป็ดระเบิดกับไอ้นี่พี่
เป็ด เมีย
ปาร์ตี้
อ๋อแต่ระเบิดยังไม่เห็นเลยว่าระเบิดมันทำอะไรได้วะ
ก็มันจะโยนระเบิดไปแล้วมันก็จะตุ้มตามตุ้มตาม
มัน ไม่ใช่ มันไม่มันหมายถึงเข้าใจว่าโยนระเบิดแต่หมายถึงว่ามันจะกดไอ้นี่หรอกดแล้วแบบโยนปะ
ใช่แต่ว่าต้องมันจะมีเวลานับถอยหลังถ้าคนที่ได้รับระเบิดอ่ะ เขาเรียกว่าไงนะถ้าคนที่ได้รับระเบิดมันโยนไม่ทันอ่ะมันก็จะ แตก
อ๋อแปลว่าถ้าเกิดมีคนโยนระเบิดคนแรกก็รู้เลยว่าเป็นใครเป็นตัวโยนระเบิดว่างั้นเถอะ
ไปด้วยกันไปด้วยกัน
เย้ ตามหาตั้งนานไอโอเว่น
ไอ้เหี้ยลูกนี้น่าจะปาดให้ตายไปซะไอ้
เอา
โอ้
เหี้ย
พี่เอ
โห
พี่ แค้นผมขนาดนั้นเลยเหรอ
เห็นไหม บอกแล้วว่าเอเป็น
เห็นไหมอุตส่าห์ไปขอปาร์ตี้กับเอ
มีนกกระทุงครับมีนกกระทุงครับทุกคน ยัง
นกกระทุงนี่มันอ๋อไอ้ที่เราห้ามบทวะพี่
ใช่ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครโดนกินไปต้องห้ามโหวต quest พี่มีตรงนี้วะเอาข้างล่างข้างล่างตามพี่มาหน่อยดิ
ผมสับสนระหว่างไอ้เฮียนกกระทุงกับไอ้นกพิราบอะ
ใช่ใช่
โอ้โห แรงมาก
<laughs> เดินไปกับพี่ไปแล้ว
ได้พี่ไป หลอกล่อให้ทำ quest หรอ
เฮ้ยเฮีย
เอยาเอเอยาเอ
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วยช่วยด้วย
เหี้ยอะไรอ่ะ
เอ
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ยา
ไว้เนี่ย
ช่วยด้วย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 
เอยาไอเอ เฮ้ยนี่มันหลับลับล่อๆว่ะ
ไปไป
ใช่พี่
อะไรพายอะไรเพื่อน
เหมือนมึงจะล่อกูไปตรงนี้
ไม่มีคนโยนระเบิดมีคนโยนระเบิดแถวนี้
ช่วยด้วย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 
อ้าว
อ้าวใครตุยอ่ะ
แกเป็นเป็ดสินะ
ใครไม่ใช่ใครทำ
พี่โอเว่นพี่ภูมิพี่ปอยช่วยด้วย พี่
สงสารอะเราไปยึด RIP กันเถอะ
คนมันมีคนเล่
พี่
นมั่วทรงอ่ะ มันสมควรที่ตายอ่ะ
พี
จริง
ใครนะไอเว้นใครนะคนเนี้ย
่
ไอเออันนี้เอพี่
เอ๋ปะ
แม่ง
คืออยู่ดี
อ๋อ
เดินมาทางผมแล้วแม่งก็เดินกลับไป
ก็ ผม เออไอ้อีก็มี
โหเอ
คืนพี่แล้วก็มีจังหวะนัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ตู้มเลยนั่นแหละ
พี่
เออ
เป็นไงล่ะเอโถ
สวัสดีโอเว่น
เฮ้ยเหี้ยพาย กูกำลังต่อยเป็ดอยู่เลยเฮ้ย
ยินดีต้อนรับพี่
ที่เราต้องทุนคือมึงเองสินะ โอ้โห เฮ้ยมึงไปขัดขวางคนสั่งกระดิ่งไปพายกูขอร้องได้ปะ
ทำไมอ่ะ อุ้ย
เออมึงไปขัดขวางคนสั่ง
อันนี้ทำ quest อะไรนิชา
ไม่เอามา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 เฮ้ยเอามา
เฮ้ยนิชาพูดอย่างนี้นิชาน่ากลัวทำไมนิชาต้องถามโลนิชาอย่า
ไม่ไม่ไม่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
นิชา นิชา
อมนิชา
ไปคุยกับโอ๊กกับโอเว่น
เลย
เอ้ยพี่ภูมิระเบิดให้ผมทำไมพี่ภูมิ พี่ภูมิ
ยินดีต้อนรับ
พี่
จ้า พี่เอามา
พี่ภูมิ จัว
ฆาตกร
พี่ภูมิเป็นเป็ดพี่ภูมิเป็นเป็ดพี่แล้วคนโยนระเบิดให้ผมพี่ เออ
พี่ภูมิสมควรเลยพี่
ไป
ยินดีต้อนรับ
ที่เนี่ยมองไม่ทัน
นิชาเป็นยังไงบ้าง
ลงมาแล้ว
เรา
พี่ปอย
กดระเบิดเปล่า
พี่ปอยไปอยู่กับคนอื่นมา
ไอ้เหี้ย
โอ้
อร่อยไหมทุกคน คุยกันว่าไงบ้าง
อร่อยดีพี่สนุกดี
แต่ แน่แน่แน่ แน่แน่
ไม่ใช่จะโยนระเบิดใส่
อ้าวเดี๋ยวนะพี่ปอยเป็นเนี่ย ไอ้เย่
โอ้
ไอ้อ้วนแดก
แล้วคือพี่ปอยคือแบบโคตรชัดเจนอ่ะ
จริง
แต่ก็ยังคงไม่หยุดนะเดินตามดุมดุม
ไม่เมื่อกี้คืออะไรเกิดอะไรขึ้น